ดูนะครับ พระรามสองกลับรถวัดพันท้าย โอ้โห อืม อ่ะ รถหยุด รถดับอีกอะไรอีก เออ ใครปวดขี้นะ บอกตามตรง ขี้แตก บอกให้ นี่เป็นไง กลับรถลงมา อืม วัดพันท้ายนรสิงห์ คุณทิม คุณทิม ช่วยหน่อยเถอะนะ คุณทิม เออ คุณทิมช่วยหน่อย ลุงตู่ไปก่อน เออ